คำว่ารัก แท้จริงไม่มีละลาย ยามไม่สบายความรักก็คอยดูแล
เป็นคุณหรือเปล่าที่รอคอยใครสักคนจะมอบรักให้คุณอย่างจริงใจ
เสียงสันติร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้
คือรักแท้
ขอนำคุณผ่านประตูเวลา
แม้จะพังเราไม่ทิ้งกัน
มาค้นหาความรักด้วยกัน ในรายการด้วยรัก
แม้จะนานเพียงไหน แต่ในใจยังรักเสมอแม้จะสุข ทุกอย่าง อธิษฐานเพื่อเธอ มันเสมอเพราะในใจของเรา
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการด้วยรักเช่นเคยนะคะโดยดิฉันอัมพาพรปัญญาลาภสกุลผู้ดำเนินรายการมาพร้อมกับคุณราชิตนำพาผู้ควบคุมเสียงนะคะแล้วก็ทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ค่ะอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังตรงนี้เป็นประจำนะคะช่วงเวลาเดียวกันนี้ผ่านทางสถานีวิทยุแห่งนี้ครึ่งชั่วโมงโดยประมาณค่ะก็ต้องขอบพระคุณสำหรับสถานีวิทยุแห่งนี้ด้วยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อเวลาให้กับรายการด้วยรักอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังนะคะมีเรื่องราวดีๆนำมาเล่าสู่กันฟังสำหรับคุณผู้ฟังเองก็มีเรื่องราวดีๆก็อย่าลืมที่จะพูดคุยหรือว่าปรึกษากับเราได้นะคะเรายินดีที่จะรับฟังทุกเรื่องราวของคุณผู้ฟังนะคะกดมาได้กับหมายเลขโทรศัพท์ 053-260-627 ค่ะดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยนะคะรวมไปถึงทุกคนในครอบครัวด้วยสุขภาพเริ่มต้นที่ตัวเราอย่าลืมนะคะดื่มน้ำวันละ8แก้วทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายอย่างน้อยวันละครึ่งชั่วโมงนะคะสร้างรอยยิ้มให้กับครอบครัวที่ทำงานหรือสถานที่ที่เราอยู่ด้วยยิ้มวันละนิดจิตแจ่มใสค่ะพูดถึงเรื่องราวดีๆก็มีเรื่องอะไรบ้างที่เรียกว่าเรื่องดีๆนะคะก่อนที่เราจะมาคุยกันต่อนั้นเรามาเริ่มต้นกันด้วยงานเพลงนี้กันก่อนที่บอกว่าความสุขแท้ค่ะ
รักพระเจ้านั้นแสนยิ่งใหญ่และเกินจะอธิบาย รักพระเจ้านั้นมีมากมายและพอให้เราทุกคน ให้เราแบ่งรักที่ยิ่งใหญ่แบ่งปันให้โลกใบนี้ ให้มีแต่ความสุขพบรักที่ดีคือรักพระเยซ ซู เพราะนั้นคือรักที่ยิ่งใหญ่ รักที่มอบให้ รักที่ไม่อิจฉา รวมแบ่งปันรักของพระเจ้าหวานความรักทุกๆคราให้โลกนี้ได้รู้จักความสุขที่แท้ คือรักของพระเจ้า รักพระเจ้านั้นแสนยิ่งใหญ่และเกินจะอธิบาย รักพระเจ้านั้นมีมากมายและพอให้เราทุกคน ให้เราแบ่งรักที่ยิ่งใหญ่แบ่งปันให้โลกใบนี้ ให้มีแต่ความสุขพบรักที่ดีคือรักพระเยซู เพราะนั้นคือรักที่ยิ่งใหญ่ รักที่มอบให้ รักที่ไม่อิจฉา รวมแบ่งปันรักของพระเจ้าหวานความรักทุกๆคราให้โลกนี้ได้รู้จักความสุขที่แท้ คือรักของพระเจ้า เพราะนั้นคือรักที่ยิ่งใหญ่ รักที่มอบให้ รักที่ไม่อิจฉา รวมแบ่งปันรักของพระเจ้าหวานความรักทุกๆคราให้โลกนี้ได้รู้จักความสุขที่แท้ เพราะนั้นคือรักที่ยิ่งใหญ่ รักที่มอบให้ รักที่ไม่อิจฉา รวมแบ่งปันรักของพระเจ้าหวานความรักทุกๆคราให้โลกนี้ได้รู้จักความสุขที่แท้ คือรักของพระเจ้า
คุณผู้ฟังคะไม่มีรักใดที่เท่าเทียมกับรักของพระเจ้าอีกแล้วนะคะเหมือนกับเพลงที่ผ่านพ้นไปเมื่อสักครู่บอกว่าให้เราแบ่งรักที่ยิ่งใหญ่ให้กับผู้อื่นด้วยเป็นรักที่ไม่มีข้อแม้นั่นเองเมื่อต้นรายการเราได้พูดค้างกันถึงเรื่องดีๆเราจะรู้ได้อย่างไรว่าสถานการณ์ต่างๆในชีวิตดีหรือแย่ก็มีตัวอย่างเรื่องหนึ่งนะคะฟังดูว่าเป็นเรื่องดีหรือว่าเรื่องไม่ดีนะคะเพราะว่าอยู่ๆรถก็เสียตอนที่ คุณกำลังจะพาครอบครัวออกไปเที่ยวนะคะแต่เมื่อคุณเอารถไปเข้าอู่ช่างก็บอกว่าดีนะที่คุณไม่ได้เอารถออกไม่งั้นไฟอาจจะลุกได้เหตุการณ์นี้เรียกว่าแย่เพราะไม่สะดวกสบายไม่ได้ไปเที่ยวกับครอบครัวหรือเรียกว่าดีเพราะพระเจ้าทรงปกป้องคุณนะคะหรือว่าลูกของคุณตัดสินใจที่ทำสิ่งที่คุณไม่ชอบใจเอาเสียเลยนะคะคุณอยากให้ลูกเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลและนักวิ่งของโรงเรียนแต่ลูกคุณกลับอยากจะร้องเพลงอยากจะเล่นไวโอลินนะคะแหมมันรู้สึกว่า หงุดหงิดนะคะแต่ลูกกลับทำได้ดีจนได้ทุนการศึกษาด้านดนตรีเรื่องนี้เรียกว่าแย่หรือว่าดีนะคะ เพราะว่าสิ่งที่แย่ก็คือเพราะความฝันของคุณไม่เป็นจริงนั่นเองหรือว่าเรียกดีนะคะเรียกว่าดีเพราะพระเจ้าทรงนำทางลูกของคุณแบบที่คุณไม่มีทางคาดเดาได้บางครั้งก็อยากจะมองให้เห็นว่าพระเจ้าทรงทำงานอย่างไรนะคะสิ่งลี้ลับของพระองค์ไม่เปิดเผยความลับให้เรารู้ทุกครั้งเส้นทางของเรามันถูกนำโดยการเลี้ยวที่ควบคุมไม่ได้นะคะบางทีพระเจ้าอาจจะสำแดงให้เราเห็นหนทางที่ดีกว่าหรือแม้แต่บางครั้งเราคิดว่าเราน่าจะได้สิ่งนี้แต่กลับไม่ได้เฮ้เราแม่เราก็เสียอกเสียใจนะคะและเมื่อเราผ่านไปไม่นานเท่าไหร่เรากลับได้สิ่งที่ดีกว่า คุณผู้ฟังคะพระเจ้าทรงมอบสิ่งที่ดีให้กับเราเสมอนะคะให้เราคิดและก็ใคร่ครวญให้ดีบางครั้งเราพลาดในสิ่งที่เราหวังเรากลับคิดว่าพระเจ้าทำไมไม่ช่วยเราอย่างนั้นอย่างนี้นะคะแต่สุดท้ายเรากลับได้สิ่งที่ดีกว่าหรือ หลายต่อหลายครั้งเราอาจจะเจอกับเรื่องราวทำให้ทุกข์ใจหรือมรสุมชีวิตที่หนักหนาสาหัสสากรรจ์แต่สุดท้ายเราก็ผ่านพ้นมาได้นั่นก็แสดงว่าเราเข้มแข็งเรามีกำลังนะคะและเมื่อต้องเจอกับสิ่งเลวร้ายเราก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้แน่นอนเพราะเราเคยผ่านมรสุมชีวิตที่หนักกว่านี้มาก่อนแล้วเรื่องแค่นี้สบายมากชิวๆนะคะดิฉันก็มีคำพยานของตัวเองนี่แหละนะคะที่จะมาเล่าให้กับคุณฟังได้ฟังกันก็ทุกครั้งที่ดิฉันไปทำงานบางครั้งก็ขับมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์นะคะแล้วแต่ว่าฝนจะตกหรือว่าแดดจะออกนะคะหรือต้องรีบเร่งแต่มีอยู่วันหนึ่งค่ะดิฉันต้องปั่นจักรยานไปทำงานนะคะแต่ที่ทำงานก็ไม่ไกลเท่าไหร่แต่ด้วยความขี้เกียจนะคะขับมอเตอร์ไซค์สะดวกกว่าเยอะเลยนะคะแต่วันนั้นดันนะคะต้องปั่นจักรยานไปเพราะรถยนต์ญาติก็ยืมไปมอเตอร์ไซค์ก็ดันยางรั่วอีกจำใจต้องปั่นจักรยานไปในใจก็ต่อว่าพระเจ้านะว่าอะไรกันนะกันหนานะคะพระเจ้าทำไมลูกต้องปั่นจักรยานไปทำงานนะคะเหนื่อยก็เหนื่อย <laughs> แถมยังช้าอีกด้วยนะคะระหว่างทางที่ปั่นไปนั้นก่อนถึงทางแยกนะคะต้องชะลอก่อนที่จะ ถึงถนนใหญ่เมื่อขึ้นถนนใหญ่ประมาณสัก100 เมตรอยู่ๆก็มีมอเตอร์ไซค์2คันแซงกันแล้วก็ล้มต่อหน้าต่อตานะคะอ๋อทั้งคู่เจ็บถลอกปอกเปิกตามกันและอีกคนหนึ่งที่ซ้อนท้ายหัวแตกนะคะเลือดไหลไม่ยอมหยุดเลยต้องหามส่งโรงพยาบาล ดิฉันก็ลงจากจักรยานก็ยืนงงสักพักหนึ่ง มอเตอร์ไซค์2คันแซงแล้วนะคะแซงแค่นิดเดียวแล้วก็เกิดอุบัติเหตุต่อหน้าต่อตาทั้งๆที่เราห่างจากเขาไม่เท่าไหร่ แต่เรากลับไม่เป็นอะไรเลยนะคะ เราก็น่าจะขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้ปั่นจักรยานไปถ้าวันนี้นะคะดิฉันเอามอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์มาดิฉันคงเบรกไม่ทันดีไม่ดีตัวเองก็ต้องเจ็บอีกรายบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าลำบากหรือสิ่งที่เราคิดว่าสิ่งนั้นแย่นะคะแต่กลับเป็นเรื่องที่ดีเพราะพระเจ้ารู้ว่าจะเกิดสิ่งไหนขึ้นกับลูกของพระองค์หรือว่าบางคนอาจจะขับรถนะคะขณะที่เมาหลายต่อหลายครั้งไม่เกิดอุบัติเหตุแต่ครั้งนี้ทำไมถึงเกิดอุบัติเหตุกับเขาและยังต้องจ่ายค่าเสียหายให้กับคู่กรณีอีกด้วยคุณคิดว่าแย่นะคะแต่ที่จริงแล้วพระเจ้าทรงตีสอนเราค่ะให้เราคิดว่าดีเนาะที่เราไม่เป็นอะไรมากแข้งขาก็ไม่หักนะคะอวัยวะต่างๆยังอยู่ครบและที่สำคัญเรายังมีลูกเมียที่ต้องดูแลและรับผิดชอบอีกด้วย ถ้าเราเกิดเป็นอะไรตอนนี้แล้วใครจะดูแลลูกเมียของเรานะคะต้องขอบคุณพระเจ้าและให้เราย้อนกลับหรือว่าสำรวจชีวิตของเราว่าสิ่งที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับตัวเราหรือเปล่านะคะหรือว่าไปทำลายชีวิตของเราและรวมไปถึงมันยังทำลายครอบครัวของเราด้วยคริสเตียนเรานะคะไม่มีภพหน้าหรือว่าชาติหน้าเรามีชาตินี้เพียงชาติเดียวนะคะฉะนั้นเมื่อเรามีครอบครัวที่น่ารักมีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วหรือพระเจ้าทรงให้สิ่งที่ดีกับเราแล้วทำไมเราไม่ขอบคุณพระเจ้าแทนที่เราจะขอบพระคุณพระเจ้าแต่เรากลับทำให้พระเจ้าเสียพระทัยอีกด้วยนะคะ โดยการทำลายสิ่งที่พระเจ้าให้กับเรานะคะคุณผู้ฟังคะเราจะได้รับประโยชน์จากสิ่งที่ดูเหมือนแย่ก็ต่อเมื่อเราระลึกถึงและเชื่อในความรักและก็ความมั่นคงของพระเจ้านะคะในสดุดีบทที่13ข้อที่5นั่นเองในที่สุดแล้วเราจะสามารถพูดได้ว่าข้าพเจ้าจะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรงกระทำแก่ข้าพเจ้าอย่างดีนะคะในข้อที่6ค่ะ
ขอบพระคุณ ในความรักเมตตาพระบิดา เบื้องบนประทานขอบพระคุณ ในความรักชื่นบานส่งบันดาล พระคุณมากมายขอบพระคุณความรักที่ยิ่งใหญ่ เราจึงพ้นภัย
เราจึงพ้นภั
และประทานให้เราทุกสิ่ง ทรงรักไม่เปลี่ยนไป ขอบพระคุณในความรักผูกพัน
ความรัก
ทรงประทานพระพรชีวิตให้เราด้วยความรักในพระองค์ เราจึงชื่นชมยินดีขอบพระคุณในความรัก
ขอบพระคุณในความรักผูกพั
ร่วมแบ่งปันพระพรพระองค์ที่มีด้วยความรักในพระองค์
น
เราจึงชื่นชมยินดี ในความรักยอมอดทนทุกอย่างและทำตามพระทัยพระองค์ให้อภัย เชื่อวางใจมั่นคงในพระองค์ ทุกวันเวลาขอบพระคุณความรักที่ยิ่งใหญ่ เราจึงพ้นภัย และประทานให้เราทุกสิ่ง ทรงรักไม่เปลี่ยนไป ขอบพระคุณในความรักผูกพัน ทรงประทานพระพรชีวิตให้เราด้วยความรักในพระองค์ เราจึงชื่นชมยินดีขอบพระคุณในความรักผูกพัน ร่วมแบ่งปันพระพรพระองค์ที่มีด้วยความรักในพระองค์ เราจึงชื่นชมยินดี เราจึงชื่นชมยินดี เราจึงชื่นชมยินดี
น่าเสียดายนะคะมองดูเวลาสำหรับรายการด้วยรักเวลาหมดแล้วค่ะก่อนจากกันวันนี้ฝากทิ้งท้ายกับบทกลอนบทหนึ่งที่บอกกับเราว่า เหตุการณ์ใดในชีวิตเปลี่ยนเวียนผันความสุขสันต์ที่มีมิคงทน หากเดินใกล้พระเจ้าไปทุกหน จะเปี่ยมล้นชื่นยินดีอยู่ภายใน ดิฉันอัมพาพรพร้อมกับคุณราชิตและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะพบกันใหม่คราวหน้ากับรายการด้วยรักขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีค่ะ
ทุกทุกครั้งทุกทีที่ลูกต้องพบ อะไร ไม่ว่าจะทุกข์ทนหรือมีความสุข เท่าไร แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็ยังรอดพ้นผ่านไปได้ทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ฉันเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างแน่ใจ ในเส้นทางนี้ โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ลูกนั้นจะพบ อะไร ไม่ว่าความคาดหวังจะเป็นดังใจ หรือไม่ แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็แน่ใจว่าจะผ่านไปได้เหมือนทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ฉันเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างมั่นใจ ในเส้นทางนี้โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ เสมอไป โปรดให้ลูกขอบพระคุณ ไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ หมดหัวใจ
ข้าวางใจ ในรักพระองค์ ข้าวางใจ ในรักมั่นคง เพราะพระองค์ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์ ข้าจะทำตามน้ำพระทัย ข้าจะไป ตามทางพระองค์ เพราะพระองค์ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์ ข้าวางใจ ในรักพระองค์ ข้าวางใจ ในรักมั่นคง เพราะพระองค์ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์ ข้าจะทำตามน้ำพระทัย ข้าจะไป ตามทางพระองค์ เพราะพระองค์ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆฝากเอาไว้ให้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่างด้วยใจขอบพระคุณ พระเยซู จะทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ พระเยซู จะทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ
โอ๊ยแบบนี้ก็แย่สิ ถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร อยู่ไปทำไม แล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอกแค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติเธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอ แล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติตู้ไปรษณีย์131ปนจ.เชียงใหม่50000เสียงสันติตู้ไปรษณีย์131ปนจ.เชียงใหม่50000โทรศัพท์260627 260627ยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืมจ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย